เอ๊ะ the บวกประเทศได้ไหมอะ I live in Korea ฉันอยู่เกาหลีไม่มี the I live in the USA อยู่อเมริกาทำไมมี the เข้ามาแล้วคะ
Open Durian เย้
คลิปนี้จะมาสอนว่า the เนี่ยบวกอะไรได้บ้างค่ะ ต้องใช้ the เสมอกับคำไหนบ้าง แต่ก่อนจะไปดูคำว่า the ว่าใช้กับอะไรบ้างนะ ขออย่างเดียวค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ครูดิวด้วยนะคะคำว่า the ใช้เมื่อไหร่ และใช้กับอะไรบ้าง และสำนวนไหนบ้างนะต้องใช้คำว่า the นำหน้าเสมอค่ะ คลิปนี้คลิปเดียวสรุปจบทุกประเด็นของ the เลยค่ะ เริ่มจากข้อ 1 ค่ะ the เนี่ยมันจะใช้กับการระบุเจาะจงทุกครั้ง คิดซะว่า the มันเท่ากับคำว่า this หรือคำว่า that แปลว่านี่หรือนั่นก็ได้ค่ะ เวลาจะเจาะจงว่าคนไหนสิ่งไหนเนี่ยให้ใช้ the นำหน้าได้เลยค่ะ ซึ่งแปลว่านี่หรือนั่นได้เลยนะคะ อย่างเช่น the man is so handsome เหมือนยืนปุ๊บเนี่ย เฮ้ยแก ผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขาหล่อจังเลยค่ะ the man คือผู้ชายคนนั้นนะคะ เจาะจงว่าคนนั้นเท่านั้น หรือว่า I will buy the book you read แปลว่าฉันเนี่ยจะซื้อหนังสือเล่มนั้นที่เธออ่านนะคะ ข้อนี้เนี่ย the book ไม่ใช่เรื่องอื่นค่ะ ต้องเล่มนั้นเท่านั้น หรือจะบอกว่าเปิดประตูค่ะ open the door the door คือประตูบานนี้ค่ะ ไม่ต้องบอกว่าบานนี้แต่ว่าเปิดประตูคือบานนี้เท่านั้น the door ต้องมี the ข้างหน้า นี่คือความหมายเบสิกของคำว่า the ที่แปลว่านี่หรือนั่นนะคะจำแค่นี้ก่อน แต่ว่านักเรียนคะยังมีสำนวนอีกเยอะมากค่ะ ที่ต้องใส่ the เสมอนะคะ ถึงแม้จะไม่แปลว่านี่หรือนั่น แต่เป็นกริยามารยาทของฝรั่งว่าต้องมี the นำหน้าให้ฉันทุกครั้งนะ อย่างเช่นค่ะ the บวกประเทศได้ไหมคำตอบคือลองทดสอบตัวเองด้วยข้อเหล่านี้นะคะ ประเทศญี่ปุ่นค่ะ I come from Japan หรือ the Japan ญี่ปุ่นใส่ the ไหมคะ ลองคิดสิคำตอบคือญี่ปุ่นค่ะ Japan ไม่ต้องมี the ตอบว่า I come from Japan ข้อ A ก็พอ ข้อ 2 ค่ะ I live in USA หรือ the USA นะคะอยู่อเมริกาค่ะ ต้องตอบว่าใส่ the ไหมคะ เธอกลับกันค่ะ USA นะคะต้องใส่ the ทุกครั้งเป็น I live in the USA อย่าลืมพูดคำนี้ว่า the USA ใส่ the ให้มันด้วยนะครูดิว แล้วประเทศไหนบ้างที่ใส่ the ข้างหน้าค่ะคำตอบคือประเทศส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไม่มี the นะคะแต่ว่ายกเว้นประเทศต่อไปนี้ค่ะที่ต้องมี the ทุกครั้งค่ะ เงื่อนไขที่1นะคะประเทศที่มักจะมี s ลงท้ายค่ะ มักจะมี the ข้างหน้าเช่น the Philippines ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ หรือว่า the Netherlands ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะหรือว่า the Bahamas หมู่เกาะบาฮามัสค่ะ เห็นไหมคะ มี S ทุกตัวเลยค่ะ ลงท้าย อ่ะ กฎข้อที่ 2 ค่ะ the บวกประเทศที่มีคำว่า United นำหน้า United ของเรานั่นแหละค่ะ เช่นนะคะ The United States ประเทศอเมริกาของเราค่ะ The United Kingdom สหราชอาณาจักรนะคะและประเทศนี้ค่ะ The United Arab Emirates นะคะก็ UAE นั่นเองนะคะ ข้อ 3 จะยากหน่อยนะคะ ประเทศที่มีคำว่า Republic เนี่ยนะคะ มันจะเป็นชื่อเต็มค่ะ จะมี the นำหน้าทุกครั้งค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ The Republic of China นี่คือชื่อเต็มของไต้หวันนะคะ แต่ประเทศจีนจะเรียกว่า The People's Republic of China นี่คือชื่อเต็มของประเทศจีนค่ะนะคะหรือว่า The Republic of Korea อันนี้เนี่ยหมายถึงประเทศเกาหลีใต้นะคะทางใต้เท่านั้นนะ และ The Islamic Republic of Iran ก็คือประเทศอิหร่านนั่นเองค่ะ 4 ค่ะ ประเทศที่มีเป็นเกาะหรือหมู่เกาะนะครับ มักจะมีคำว่า islands ลงท้ายเนี่ยใส่ the ข้างหน้าทุกครั้งนะ เช่น the Virgin Islands หมู่เกาะ Virgin ค่ะ The Cayman Islands หมู่เกาะเคแมนนะคะ และ the Solomon Islands ก็หมู่เกาะโซโลมอนนั่นเองค่ะ ทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ยคือ the ที่ใช้กับประเทศใส่ the ทุกครั้งนะคะนอกจาก the บวกประเทศเราเนี่ย the ยังสามารถบวกภูมิประเทศได้อย่างเช่นภูเขานะคะหรือว่าแม่น้ำต่างๆค่ะ อย่างแรกนะคะ the จะบวกแม่น้ำมหาสมุทรทะเลทราย หรือว่าเทือกเขาค่ะ ตัวอย่างเช่นแม่น้ำนะ the Amazon River นี่คือแม่น้ำอเมซอนนะคะหรือมหาสมุทรค่ะ เช่นแอตแลนติกแปซิฟิกนะอย่างเช่น the Pacific Ocean ทะเลทรายซาฮาราค่ะ the Sahara และเทือกเขาแอนดีสนะคะก็เรียกว่า the Andes แค่นี้ค่ะ เห็นไหมคะ แม่น้ำมหาสมุทรย้ำนะ มหาสมุทรไม่ใช่ทะเลนะคะ ทะเลทรายและเทือกเขาเนี่ยมักจะมี the นำหน้าชื่อทุกครั้งนะคะ และ the เนี่ยจะบอกสิ่งที่มีอย่างเดียวในโลกค่ะ ตัวอย่างเช่น the sun พระอาทิตย์ the moon ดวงจันทร์ the world โลกของเรา the earth ก็คือโลกของเราเหมือนกันค่ะ the sky ท้องฟ้ามีอย่างเดียวค่ะ และ the universe คือจักรวาลของเรา และอื่น ๆ ที่ใช้ the ทุกครั้งเวลาพูดนะคะ you are best boyfriend หรือ you are the best boyfriend เธอคือแฟนที่ดีที่สุดของฉันค่ะ ข้อนี้คำตอบคือ you are the best boyfriend ขั้นสูงสุดต้องมี the ทุกครั้งค่ะ ตัวอย่างเช่นนะครับภูเขาที่สูงที่สุดค่ะ the highest mountain ผู้หญิงสวยที่สุดค่ะ the most beautiful woman ไอเดียที่แย่ที่สุดเลยอะ the worst idea ผู้ชายที่สูงสุดค่ะในโลก the tallest man เห็นไหมคะ ขั้นสูงสุดจะมี the นำหน้าเวลาพูดทุกครั้ง the จะบวกการเรียงลำดับที่ 1 ที่ 2 จนถึงที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ค่ะ จะมี the นำหน้าเช่น she is the first student หล่อนเป็นนักเรียนคนแรกเลยนะ The second one is Jane คนต่อมาที่ 2 คือเจนค่ะ และ he is the last to arrive เขาเนี่ยเป็นคนสุดท้ายที่มาถึงนะคะ เห็นไหมคะ the first the second the last จะมี the ทุกครั้ง สรุปนะคะ the บวกได้หลายอย่างมากค่ะ 1 คือ the แปลว่านี่หรือนั่น เช่น the man ผู้ชายคนนั้น ต่อมาค่ะ the บวกประเทศที่ตามเงื่อนไขนะ อย่างเช่น the United States the ยังบวกแม่น้ำมหาสมุทร อย่างเช่นเลยค่ะ the Amazon River the บวกสิ่งที่มีอย่างเดียวในโลกค่ะ the world the moon the บวกขั้นสูงสุดค่ะ The best, the most the บวกขั้นลำดับค่ะ the first, the second จบแล้วค่ะคำว่า the บวกอะไรบ้างนะคะ ถ้าใครชอบคอนเทนต์ครูดิวนะคะ ขออย่างเดียวค่ะ อย่าลืม 4 กดเหมือนเดิมนะ กดไลค์ครูหน่อย กดแชร์ด้วย กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ครูดิวจะดีใจมาก ๆ ค่ะ ทุกคนใครใช้คำไหนผิดบ้าง ลองคอมเมนต์เข้ามาสิคะ หรืออยากให้ครูดิวสอนเรื่องไหนเนี่ย คอมเมนต์เข้ามาได้เลย สัญญาว่าจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย